เล่าเหตุเมียไล่ตีจนนิ้วหัก เท่ง เถิดเทิงเล่าเหตุเมียไล่ตีจนนิ้วหักลั่น ถ้าไม่มีเมียคนนี้ชีวิตพี่ไม่มีอะไรเลยก่อนจะรักแรกโผล่คอมเมนต์สุดพีค เป็นตลกชื่อดังที่โลดแล่นในวงการมาอย่างยาวนานสำหรับเท่ง เถิดเทิงที่ล่าสุด 7 กันยายน 2566 ได้มาพูดคุยเรื่องราวความรักกับแจ๊สชวนชื่นในรายการรถวิวาห์ซึ่งเจ้าตัวก็เล่าหมดเปลือกทั้งรักครั้งแรกและเรื่องราวความรักกับภรรยา โดยเท่ง เถิดเทิงเผยถึงตอนมีแฟนคนแรกว่า ตอนป.4 puppy love ถ้าคลิปนี้ถึงคนคนนี้วันนั้น เขาแค่10 ขวบเขาอาจยังไม่คิดอะไรหรอกแต่เรา10 ขวบเริ่มมีความรู้สึกกับเพศตรงข้ามความรักเขาชื่อสิริมาบุญครอบเขาอยู่ชั้นล่างเราอยู่ชั้นบนแล้ว มีร่องเขียนจดหมายแล้วหย่อนไปครูชั้นนั้น เอามาอ่านครูขึ้นมาที่ชั้น เราเลยคนไหนอยากเจอสิริมาบุญครอบอาย เลยจบป.4 มาเขาก็เรียนต่อคนละโลกกันแล้ว แต่ความพีคคือในคลิปนี้มีคุณสิริมาบุญครอบรักแรกของเท่งได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วย โดยได้ขอบคุณที่จำกันได้ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้ว ที่เท่งได้พูดถึงกันทำเอาแฟนๆและชาวเน็ตที่ชมคลิปต่างเซอร์ไพรส์ที่ตัวจริง เข้ามาคอมเมนต์เอง พร้อมทั้งบอกให้ทีมงานช่วยบอกเท่งด้วยว่ารักแรกเข้ามาแสดงตัวแล้ว ส่วนกับมาลาภรรยาคนปัจจุบัน เท่งเล่าว่าพบรักกันก็คลั่งรัก ตั้งแต่แรกเห็นตอนนั้นตัวเองเป็นตนคาเฟ่แล้ว และมาลาเป็นนักร้องเขาสวยเหมือนนางฟ้าชีวิตนี้แค่เห็นกู้อะแล้ว ส่วนชีวิตคู่ตอนมีลูกชายคนแรกชีวิตลำบากมาก ต้องไปเช่าห้องอยู่หาเช้ากินค่ำก่อนจะไปบวช ให้สมเด็จย่าตั้งใจบวช ให้ดีที่สุดสึกแล้ว ขอให้ดีพอสึกออกมาชีวิตค่อยๆไต่เต้าดีขึ้น เรื่อยๆมาอยู่กับหม่ำจกมก เท่งยังเล่าต่อว่ามาลาเขาเก็บเงินของสามีชวนกันไปซื้อบ้านแถวหนองแขมก็มีบ้านกลับไปบ้าน 3-4 ทุ่มไม่นอนเดินน้ำตาไหลภูมิใจ และภูมิใจกับมีกูที่เก็บตังค์ซื้อบ้านได้ ซึ่งหลังแรกซื้อสดเลยมาลาเขามีความคิดผู้ใหญ่มาก งานนี้เท่งยังได้โชว์นิ้วก้อยที่มีลักษณะคดงอแล้วบอกว่า เป็นเพราะมีใช้สากกระเบือตีหักก่อน เจ้าตัวจะทำท่าร้องให้หนักสะบอกแจ๊สแล้วบอกว่าเวลาเขาพูดสากกระเบือยันเรือรบก็กูแวบทุกทีเลย ส่วนเหตุการณ์คือมีไล่ตีเราก็หนีไปขึ้นต้นไม้กิ่งหักร่วงลงมาจุกก็จุกตอนนั้น เขาจะตีหัวเลยยกมือกันก็ดังก๊อกเลยด้านแจ๊สก็กอดปลอบเป็นโมเมนต์ฮา ฮ่าฮ่า เท่งยังปิดท้ายถึงภรรยาว่าถ้าไม่มีคนนี้ชีวิตพี่ไม่มีอะไรเลยชีวิตพี่เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางที่เขาคอยสะกิดเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดขอบคุณเทวดาทุกอย่างที่ทำให้มาเจอเขาเราจะอยู่กันแบบนี้ตลอดไป